สวัสดีครับ ชื่อดึบชื่อดึบ ตื่นเถิดพี่น้องทุกคนครับ ไตรรงค์ธงไทยปลิวสวัยสวยงามสง่า สีแดงคือชาติสีขาวศาสนา สีน้ำเงิน นั้นหมายว่า พระมหากษัตริย์ไทย สีแดงคือชาติบรรพบุรุษแลกมาด้วยหยาดเลือดลงดินสู้รบจนชีพสิ้นเพื่อคงคำว่าชาติไทยลูกหลานไทยทั้งพ้องต้องรักษาด้วยหัวใจเยี่ยงบรรพชนไทย ที่เสียสละและสร้างมา ไตรรงค์ธงไทยปลิวสวัยสวยงามสง่า สีแดงคือชาติสีขาวศาสนา สีน้ำเงิน นั้นหมายว่า พระมหากษัตริย์ไทย สีขาวคือศาสนาทุกศาสดานั้นล้วนสอนคุณความดีนั้นแน่นอนจะติดตัวเสมอไปบริสุทธิ์คือธรรมะปัญญาคือทางสว่างไสวเป็นศีลธรรมประจำใจ จะรักษาไว้ด้วยความดี สีน้ำเงินนั้นหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทยศูนย์รวมใจท่าทางทรงศักดิ์แดงสยามพระบารมีเกรียงไกรน้ำพระทัยงดงามแผ่นดินร่มเย็นสุขสุรานพระในหลวงของปวงไทย ไรรงธงไทย ไตรรงค์ธงไทยปลิวสวัยสวยงามสง่า สีแดงคือชาติสีขาวศาสนา สีน้ำเงิน นั้นหมายว่า พระมหาก ษัตริย์ไทย ไตรรงค์ธงไทยปลิวสวัยสวยงามสง่า สีแดงคือชาติสีขาวศาสนา สีน้ำเงิน นั้นหมายว่า พระมหากษัตริย์ไทย ไตรรงค์ธงไทย ขอบพระคุณมากครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ และนี่คือเพลงที่มาของ We Love the King We Love Thailand ปรบมือให้เด็กๆของเราทุกคนนะครับ ที่อยู่จนดึกป่านนี้นะครับ อ้าวหลับกันหมดแล้วทุกคนนะ <laughs> ปลุกขึ้นมาอ้าวลุกขึ้นมาแล้วครับ ขอเสียงดังๆเลยครับ พี เอ ด้วยอ่ะ มาอีกนิดนึงนะครับขึ้นมาเลย เป็นตัวเป็นตนรวมเป็นคนขึ้นมาได้ จะโตจะตายไม่แน่นอน จะตึงจะตังขึงขังหรืออ่อนอ่อนแล้วแต่ทำเพื่อใคร จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จดจำไม่จางยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใดฉันทำได้เพื่อเธอ สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไงแม้ตายก็ต้องยอม จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จดจำไม่จางยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใดฉันทำได้เพื่อเธอ สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไงแม้ตายก็ต้องยอม ของใครใครก็ห่วง ห่วงเธอดังดวงใจ ขอเธอไม่ต้องหวั่นไหว หลับเธอหลับให้สบาย สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไงแม้ตายก็ต้องยอมทุกคนครับเอ้าสาบานว่าไม่เสียใจ ไม่ได้ยินเสียใคร ข้างหลังครับ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไงแม้ตายก็ต้องยอมขอบคุณครับสาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไงรักเธอประเทศไทย ออกแรงไม่ไหวแล้วไหม <laughs> รอบดึก ลุกขึ้นวิ่งอีกสักเพลงไหวไหมครับ เอาเด็กๆเต็มที่เลยครับสงสาร เอา วิ่ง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 ไปไปไป วิ่ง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 ไปไปไปมองดูรอบตัวเรามันมีใครเฝ้าคอยติดตามวิ่งหนีเท่าไรไม่พ้นเพราะเราคือคนทุกหลังทุกแสงทำอะไรทำตามเดินงุมงามมันทำได้วิ่งหนีก็วิ่งตามอยากจะถามตามมาทำไมวิ่ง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 ไปไปไปติดตามทุกแห่งที่ไปไม่รู้ว่าใครใช้ตามมาวิ่งไปอย่ารอช้ามีไอ้มาตามกวนใจทำอะไรคิดดูสิ่งที่ควรรู้ควรจะทำสิ่งไหนไม่คิดจะทำอาจเพียงพลัำช้ำใจตายวิ่ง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 ไปไปไป วิ่ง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 ไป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  โอ้โหออกแรงกันเนี่ยแถวหน้า มนุษย์ทุกคน นั้นเกิดมาล้วนมีกรรม ติดดังเงาไม่ว่าจะทำกรรมดีกรรมดีจะตามไปทุกหนทุกแห่งหากทำกรรมเลวกรรมเลวจะตามไปทุกหนทุกแห่ง วิ่ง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 ไปไปไป วิ่ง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 ไปไปไป วิ่ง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  วิ่ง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 ไปไปไป วิ่ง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 ไปไปไป วิ่ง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 ไปไปไป วิ่ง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 ไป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 โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 ปรบมือยาวๆให้ลูกหลานของท่านนะครับ ที่ยืนอยู่บนนี้เป็นลูกหลานของพวกท่านทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นจิตอาสามากันเกือบทุกวันเรามารู้จักพวกเขาดีไหมครับว่าทุกคนนี้มายังไงกันบ้าง มาทำอะไรครับลูกทุกวันดึกๆอย่างนี้
มาแจกกาแฟครับ
มาแจกกาแฟขอเสียงปรบมือคนแจกกาแฟของเราหน่อยครับกี่ขวบครับลูกแจกกาแฟ
สิบครับ
บ้านอยู่ไหนลูก
ห้าแยกลาดพร้าวครับ
เอาเป็นไงห้าแยกลาดพร้าวคนที่อยู่บ้านไม่อายเด็กบ้างหรือไงครับ ออกมาเพื่ออะไรลูกรู้ไหมเขาทำอะไรกัน
ชุมนุมครับ
ออกมาชุมนุม พวกเราเรามาชุมนุมต่างคุมใจรักสมัครสมานล้วนมิตรจิตชื่นบานสรานเริงอยู่ทุกผู้ทุกนาม เพลงออกมาชุมนุมไงโอเคนะน้าหรั่งบอกแล้วออกมาแจกกาแฟเนี่ยทุกวันเลยมาเห็นหน้ากันวันนี้เห็นน้าหรั่งร้องก็ ก็ออกมาถือธงเหมือนหลายจังหวัดที่ผมไปเมื่อคืนไปภูเก็ตมานะครับภูเก็ตก็เด็กรุ่นนี้ทั้งนั้นเลยครับมาถ่ายรูปแล้วก็เรียกพี่ลังพี่ลังแล้วก็บอกไม่ใช่ลูกเป็นลุงแล้ว <laughs> เต็มไปหมดเลยฮะเมื่อคืนที่ภูเก็ตนะครับก็เรียกว่าประสบความสำเร็จเอาเรามารู้จักสาวน้อยเราจะไม่ถามว่ามาจากไหนเพราะเสื้อบอกว่าเป็นเด็กสุราษฎร์ เด็กสุราษฎร์แท้
ค่ะ
ภาษาสุราษฎร์หน่อยเร็ว
เด็กสุราษฎร์แท้ค่ะ
ปรบมือเด็กสุราษฎร์ทำไมไม่นอนอ่ะ
มาสู้เพื่อชาติค่ะ
เออมาสู้ <laughs> ดีมากเลยมาหมดไหมที่บ้านอ่ะ
หมดค่ะ
พูดได้เอาสาวน้อยคนนี้มาจากไหนครับ
มาจากนนทบุรีค่ะ
มาจากนนทบุรีครับมากับใครครับ
คุณแม่ค่ะ แล้วก็พี่สาวแล้วก็น้องชายค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ครอบครัวบ้านนี้นะครับ <laughs> น่ารักที่บ้านทำอะไรลูก
เปิดห้องชุดค่ะ
เปิดเลยนะ
ห้องชุดค่ะ
เปิดห้องชุดนะฮะ เอาโฆษณาได้เอาลูกว่าไง ช่วยแม่
ใครต้องการชุดอะไรมาได้นะคะ มาได้ทุกเมื่อทุกเวลาค่ะ เปิดเปิดตอนเก้าโมงเช้าถึงหกถึงเก้าโมงครึ่งค่ะ
มาที่ไหนอะลูก
<laughs> มาที่บ้านได้เลยค่ะ
โอเคค่อยสืบกันอีกทีหนึ่งปรบมือนะครับให้น้องนะครับ คุณละครับ รู้สึกว่าจะกินดีอยู่ดีนะฮะคนนี้โอ้โห มาจากไหนครับ
สุราษฎร์ครับ
อาสุราษฎร์บ้านผมนะนั่น ผมก็เป็นเด็กสุราษฎร์กรุงเทพนั้นแหลงไม่รอด เพราะอยู่กรุงเทพมาแต่เด็ก <laughs> ปรบมือนี่คุณเอาปรบมือดังๆให้ครับ โอ้โหมากับใครลูก
พ่อกับแม่
มากับพ่อกับแม่โอเคหลายวันหรือยัง
หลายวันแล้ว
โอเค สู้ไหม
สู้
โอเคสู้ คนนี้ รูปหล่อนะครับ ผมจะบอกว่าคนหล่อๆส่วนใหญ่มาจากจังหวัดเดียวกันครับ นั่นคือเขาเป็นคนสุราษฎร์นั่นเอง เอาหน่อยคนนี้สู้กับแก๊สน้ำตามาแล้ว ไหนบอกสิว่าตรงไหนบ้างเวลาเท่าไหร่
ตอนเก้าโมงครับ ที่ไทยญี่ปุ่นดินแดงครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้าครับ
มาจากไหนครับ
สุราษฎร์ครับ
เป็นใครครับ
เป็นกาดครับ
เขาเป็นยิ่งกว่านี้นะฮะ เป็นยิ่งกว่ากาดแต่เขาไม่อยากเปิดเผยก็ลุงหรั่งก็ ดีใจนะครับ เขาเจอลุงหรั่งทีหนึ่งที่สุราษฎร์ตอนที่ รวบรวมคนที่เทศบาลแต่ไม่มีโอกาสได้ถือธงวันนี้ เป็นไงครับได้ถือธง
ก็สนุกดีครับ
สนุกดีขอเสียงปรบมือดังครับกาดของเราอายุสิบห้าปีรูปหล่อด้วยเอาละครับมาจากไหนครับ
นนทบุรีครับ
นนทบุรีฮะที่บ้านทำอะไรลูก
ขายขนมครับ
เอาช่วยอุดหนุนขนมคนจากนนทบุรีหน่อยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ โอ้น่ารักมากมาจากไหนครับลูก
กรุงเทพครับ
อยู่แถวไหนกรุงเทพ
พระรามสามครับ
อ้าวพระรามสามที่บ้านทำอะไรครับ
อืม
อาชีพ คุณพ่อ
ช่างคอมครับ
อ๋อคุณพ่อเป็นช่างคอมงั้นช่วยเยอะๆเลยครับนี่เป็นส่วนที่ช่วยทำให้พวกเรารู้ข่าวสารอย่างแท้จริงนะครับก็ต้องปรบมือให้น้องด้วยอ้าวแล้วคนนี้ล่ะครับ ชื่อเล่น
ชื่อบอสครับ
บอสมาจากไหนลูก
นนทบุรีครับ
อ๋อเป็นน้องชายของสาวสวยคนนั้นนะครับ แล้วมาทำไมครับเนี่ย
มากู้ชาติครับ
<laughs> กู้กู้จากคนที่เขายืมไปแล้วก็ไม่ใช้หรือไงลูกหรือไง <laughs> แล้วเมื่อกี้บอกว่าน้องบอสเอ่อมีอะไรจะพูดกับคุณแม่บ้างมั้ง เห็นบอกจะพูดอะไรกับแม่เมื่อกี้แม่สั่งมาว่าไงนะ
ข้างหลังอะแม่บอกว่าไง อยากมายืนแถวหน้าใช่ไหม เออแล้วไงในแม่ว่าไงเมื่อกี้เนี่ย
แม่บอกว่าอยากให้ตังค์ลุงสุเทพครับ
อยากให้ตังลุงสุเทพ
แล้วก็อยากจับมือกับลุงสุเทพด้วยครับ
อ้าวงั้นลุงสุเทพทราบข่าวแล้วกรุณาจับมือกับคุณแม่ของลูกชายเราด้วยเอ่อลูกคุณแม่และนามสกุลบอกได้ไหมลูก
ชุดากรครับ
นามสกุลลูก เอาเรานามสกุลเดียวกันนะ
ประกรณ์รัชสิทธิ์ครับ
โอเคนะครับ <laughs> ขอเสียงมือดังๆครับ คุณครับเป็นใครครับ
โตโต้ครับ
อ๋อโตโต้อ๋อไม่ไม่ใช่โตโต้ We Love the King ของครูหรั่งใช่ไหมใช่เปล่า
ใช่
ใช่ <laughs> โอเค ยอดเยี่ยมเลย โอเคนะลูกนะช่วยกันดีแล้วยอดเยี่ยมเลยคนนี้ละครับ ที่แก้มเป็นรอยเนี่ย
เป็นปานค่ะ
อ๋อเป็นปานแต่น่ารักดีจะคนจะได้จำได้นะเป็นปานมาจากไหนลูก
สำโรงค่ะ
เอาขอเสียงปรบมือจากสำโรงหน่อยครับ ดูสิเนี่ยส่งลูกสาวน่ารักขึ้นมาสู้ป่านนี้ทำไมไม่นอนอ่ะ
ยังไม่ง่วง
อ๋อยังไม่ง่วงแล้วคนนี้นะครับพี่ พี่มาจากไหนครับพี่
พัทลุง
โอ้พี่มาไกลมาจากพัทลุงมาใครครับพี่
พ่อ
เหรอ
แม่
แม่มาหมดเลย ไม่ต้องทำงานทำการเลยเหรอถามจริงอะ หยุดงาน
แม่ไปขายของมาแล้ว
โอ้โหปรบมือเลยครับแบ่งเวลาได้ถูกต้องเลย นี่เป็นสาวสวยนะอีกหนึ่งคนนะฮะเป็นหัวหน้าแก๊ง <laughs> พี่หรั่งเมื่อกี้ให้ช่วยทุกอย่างฮะพอจะอยากจะพูดอะไรสั้นๆก็ได้ครับ
ก็อยากให้มาช่วยแสดงพลังกันนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวๆก็มาอยู่รวมกันเยอะๆจะได้อุ่น
อ่ายอดเยี่ยมครับขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับมากับใครครับ
มากับครอบครัวค่ะ
กี่คนครับวันนี้
สี่คนค่ะ
มาจากตรงไหนครับของประเทศไทยครับ
กรุงเทพค่ะ
ส่วนไหนครับ
พระรามสามค่ะ มากับน้องค่ะ
อ๋อพระรามสามนะขอเสียงปรบมือดังๆนะครับเมื่อกี้ยืมพ่อแม่เขาขึ้นมาคนนี้แหละครับ
มาจากสุราษฎร์ค่ะ
อ๋อไม่ต้องบอกแล้วหน้าคล้ายกันนั้น ไอ้เท่งนั้นพูดไม่แหลงไม่รอด <laughs> คนนี้ก็มาจาก
สุราษฎร์ค่ะ
คนสุราษฎร์สวยและหล่อนะฮะ <laughs> น่ารักทุกคนเลยเอาว่าไงพี่มาจากไหนครับเอาธงไปบังมานี่หน่อย
สุราษฎร์ค่ะ
เอาสุราษฎร์เอาธงบังทำไม รู้สึกสุราษฎร์นี่มาเยอะนะฮะก็เป็นบ้านของคุณลุงกำนันเพราะฉะนั้นเขาก็มาเชียร์ด้วยกันนะครับเรียกว่าเด็กๆที่นั่นก็เรียกว่าได้จิตสำนึกเองโดยไม่ต้องสั่งสอนเลยเพราะว่า ผมสังเกตเห็นว่าในทุกจังหวัดที่บ้านหรือแถวบ้านเขาดูกันไหมบลูสกายเนี่ยเขาดูกันไหม
ดู
ดูกันชนิดไหนคุณยายดูยังไง
พ่อดู
พ่อดูดูดูแบบสั้นๆหรือยาวๆ
ตลอดทั้งวัน
ดูกันตลอดทั้งวันนะ เอาเหลืออีกสองคนครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหน
มาจากกรุงเทพลาดกระบังค่ะ
โอ้ลาดกระบังครับขอบคุณมากเอาคนสุดท้าย
มีนบุรีค่ะ มาจากมีนบุรี
มาจากไหนนะ
มีนบุรี
มีนบุรีขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเยาวชนทุกคนที่รักประเทศชาติและสถาบันอันเป็นที่เคารพครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับขอเชิญพบกับพิธีกรต่อครับ
ขอขอบคุณพี่หรั่ง ร๊อคเคสตร้าเราก็เยาวชนทุกท่านเลยค่ะ
อ่าปรบมือดังๆครับ